สวัสดีนะครับจากวัดโพชัยพระอารามหลวงจังหวัดหนองคายนะครับ หรือวัดหลวงพ่อพระใสนะครับ วันนี้ใครที่มาเที่ยวจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ นี่คือจุดที่เราจะต้องมานะครับ แวะมากราบไหว้สักการะองค์หลวงพ่อพระใสนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับ ว่าในบริเวณวัดมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปบูชานะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปกราบไหว้นะครับ นี่นะครับ นี่บรรยากาศ แล้วก็ มา บริจาค เพื่อรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
แม่หนูขอไปไหว้หน่อย ขอไปไหว้หน่อย
เดี๋ยวมาถือดอกไม้นี่ลูกอ่ะ ถือดอกไม้ เดี๋ยวเราก็จะ ไปกราบไหว้ทางโน้นนะครับ ไปลูกไปเดินมาเร็วๆ
ไปเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องหาอะไรอันนี้ ก็เป็นหน้านะ ใส่หัวกันนะคะ มันไม่ตาย มันน่าจะ
กราบลูกกราบกราบหนึ่งกราบสองทีนี้กราบสอง กราบสาม เอาเทียนขึ้นมา
อันนี้เหรอ
ฟันสิลูก อันนี้นะครับก็เป็นบริเวณภายใน วัดหลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคายนะครับ ผมเคยมาเมื่อหลายปีก่อนก็น่าจะ6-7 ปีก่อนนะครับ น่าจะเคยมานะครับ ก็ เปลี่ยนไปเยอะนะครับ มีการบูรณะสร้างศาลา อเนกประสงค์ขึ้นนะครับ มี การสร้างบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ เยอะมากมายนะครับ ต่างจากเมื่อก่อนมากเลยนะครับ ที่ ก็เป็นวัดที่ของชาวบ้านนะครับ ตอนนี้เป็นอยู่ในวัดของประจำเมืองหนองคายนะครับ ทุกคนมาหนองคายทุกคนก็ต้องมาที่นี่นะครับ แล้วก็มาดูบริเวณข้างในวัดนะครับ ก่อนที่จะพาเข้าไปกราบ หลวงพ่อพระไสยนะครับ ในโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราดูบริเวณในวัดก่อน ตรงนี้ผมมาก็ยังไม่มีนะครับนี่เดี๋ยวนี้มี มีท้าวเวสสุวรรณให้เราได้กราบไหว้บูชาด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่เราเพิ่งไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปในโบสถ์นะครับ โมเดล โมเดล แม่อยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในโบสถ์นะครับ เพื่อไปไหว้องค์หลวงพ่อพระใสนะครับ เราก็ต้องถอดรองเท้าก่อน
เราต้องถอดรองเท้าก่อนใช่ไหม
นะครับ ใครมาหนองคายนะครับ แวะมาสักการะนะครับ องค์หลวงพ่อนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ผมเคยมานะครับ เมื่อ 6-7 ปีก่อนผมก็มาขอพรนะครับ กับองค์หลวงพ่อพระชัยเนี่ยผมก็ได้นะครับ ตามที่ผมปรารถนานะครับ ข้างในบริเวณโบสถ์นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ โอ้โห จิตรกรรมฝาผนังนี่ก็สวยงามอลังการมากเลยนะครับนี่ บริเวณภายในโบสถ์นะครับ ไปลูกปะ
ที่สูงพ่อลงเอง
นะ
แม่ยืนตรงกลาง
เกิดไม่ได้เป็นติดรอบ
นะครับ ตอนนี้ เราก็เสร็จสิ้นนะครับที่วัดหลวงพ่อพระใสนะครับ หรือวัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับหนองคายใครมาเที่ยวที่หนองคายก็สามารถแวะ มาได้เลยนะครับ ที่วัดโพชัยนะครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ตัวเมืองหนองคายเลยนะครับ ในบริเวณวัดนะครับ ก็มี พื้นที่ให้ได้เราได้กราบไหว้ได้บูชาก็มีอยู่หลากหลายมากมายนะครับ ทั้งโดยรอบจังหวัดนะครับ ก็มีที่เที่ยวในตัวเมืองหนองคายเนี่ยเยอะนะครับ เราก็ไปพระธาตุล่าหนองด้วยนะครับ ไป ตอนเย็นก็มีริมโขงหนองคายนะครับ มีถนนคนเดินนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะไปที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ
ป๊าหนูปวดฉี่